สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้อีเจไม่มาเด้อนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับสำหรับครีเอเตอร์ฝากไว้เลยนะครีเอเตอร์ทุกช่องทางนะครับครีเอเตอร์ทุกช่องช่องทางไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาว ฝากไว้เลยแชร์ออกไปนะ ตอนนี้มันจะมีมิจฉาชีพมาในรูปแบบหนึ่ง มิจฉาชีพที่มาในรูปแบบหนึ่งรูปแบบนั้นก็คือการเข้ามากดรายงานลิขสิทธิ์ของเรานะผมโดนไปสิบห้าคลิปแม้กระทั่งคลิปนั่งงัดยางผมยังโดนเลย คลิปผ่าเครื่องคลิปประกอบเครื่องผมโดนหมดโดนสิบห้าคลิปสิบห้าวันติดต่อกันนะครับมันสร้างความเสียหายให้กับเราเป็นอย่างมากดังนั้นฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะครับเป็นหูเป็นตาช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปนะมันมีเข้ามาแล้วมิจฉาชีพที่เข้ามากดรายงานร้องลิขสิทธิ์นะทั้งทั้งที่งานชิ้นนั้นบางทีเราวาดด้วยกระดาษวาดด้วยความรู้สึกความคิดของเราเราโดนลิขสิทธิ์ได้อย่างไรนะครับพี่น้อง